สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องประชาชน สวัสดีพี่น้องคนไทยที่รักที่เคารพทุกท่านครับ สวัสดีครับผมหนึ่งชิวอินดี้ดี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 ครับผมวันนี้ ผมจะมาตกปลา หมายตอไม้ตอนนี้นะครับ มาตกปลาหมายตอไม้นะตอเดียวดูดิว่าผมจะได้ตัวหรือเปล่าวันนี้นะครับผม ไปดูกันวันนี้ผมก็มากับ <coughs> เบ็ดหลิวเดิมครับนี่ครับ ระยะ 2.7 เหมือนเดิมครับผม มาดูกันว่าวันนี้แล้ววันนี้ผม ใช้เหยื่อเดี๋ยวครับเดี๋ยวดูเหยื่อมาครับปลากด เดี๋ยวแค่เอาก่อน นะครับผม เหยื่อปลากดครับนี่ไม่ได้เขาไม่ใช่สปอนเซอร์ผมนะ นี่ผมนี่เหยื่อมาครับ ตาอะไรดูเองนี่ นะครับผม วันนี้ผมจะได้ปลากดไหมหรือว่าได้ปลาอะไรครับไปดูกันเลย let's go มาเลยครับท่านผู้ชม <coughs> นี่นะผมน่าตกอยู่ตรงนี้นะครับ ใช้หยุดใช้หยุดใช้เหยื่อตัวนี้ครับ เดี๋ยวดู เราอินดี้ครับ ผมไม่ได้ลูฟี่หมวกฟางนะ ผมหนึ่งชิวอินดี้นะครับนี่นั่งนี่แหละ เดี๋ยวนี่เดี๋ยวดู ปลาเยอะอยู่นะครับท่านผู้ชม แต่ละหมายที่ผมมาปลาเยอะแน่นอน อยู่ที่มันจะกินไม่กินแค่นั้นแหละ <coughs> เอานะเดี๋ยวผมเริ่มใส่เหยื่อ ตกปลาต้องใจเย็นนะครับ <coughs> เดี๋ยวเรา ดูตัวนี้ บรรยากาศโคตรดีเลยครับดู คูน้ำสวยงามครับบรรยากาศเย็นมากครับร่มรื่นนะครับเอาเปมาแขวนนี่ นอนหลับสบายเลยนะครับ ผมไม่ได้มาแขวนมาตกปลาให้ดู ให้ท่านผู้ชมดู อู้ได้แล้วนี่โอ้โหปลาซิวครับผม โอ้โหนึกว่าปลาอะไร ตัวใหญ่นะ เดี๋ยววางไปก่อน นี่ครับท่านผู้ชม ปลาซิวครับผมตัวเบ้อเริ่มเลย โอ้ปลาซิวใหญ่ มีเม็ดขึ้น มีเม็ดขึ้นด้วยท่านผู้ชมเดี๋ยวดูนะ น่าจะมีตัวใหญ่ มันได้กินละ นี่ไงโอ้โหปลาช่อน โอ้โหติดล้อรถได้แล้ว โอ้โห นี่ครับผม ผู้ชม ปลาช่อนครับ เป็นไงครับโอ้โห ปลาช่อนได้ปลาช่อนครับ ยอด very good แหมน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  คนมันแหมน นี่ช่อนตัวหนึ่งแล้วนะ โอ้โห แดดเริ่มมา ไกลๆ โอ้ยไอช่อนไอช่อนตัว ผมต้องลากเข้าไม้เนี่ยถึงจะเสียวเลย โอ้โหหลุดโอ้โหท่านผู้ชม ตัวใหญ่นะครับเนี่ย โอ้ยดูเม็ดออกเลยครับ โอ้ น่าจะเป็นช่อนครับผม โอ้ เดี๋ยวใส่มัน น่าจะเป็นปลาช่อนนะตัวนี้ครับ ดึงแรงมากเลยครับ โอ้ยดึงไม่ขึ้นเลย หรือว่าผมตื่นเต้นไปวะ เดี๋ยวดูโอ้โห ใส่เยอะๆเลยครับท่านผู้ชม ดูนะ จะได้ปลาหรือเปล่า ขนาดนี้เลย เหม็นเลยเหยี่ยว ไม่ไหวก็เหยี่ยวจริงๆ แต่ปลากินดี ปลาช่อน ตัวใหญ่เริ่มเข้าแล้วเดี๋ยวผมต้องมาซ้ำนะใหม่นี้กินมันกระจายออกแม่น้ำไปแล้ว โอ้ปลาชูนี่ ครับท่านผู้ชมปลากดครับผม อุ้ยมันเกี่ยวตัวครับ นี่ครับในสุดก็ได้ปลากดครับผมนี่ปลากดเหลืองน้อยครับ เห็นไหมครับท่านผู้ชมนี่เกี่ยวตัวครับ เกี่ยวกันรุดเกี่ยวตัวเลยครับ แล้วมันต้องโดนมันต้องโดน แล้วมันต้องโดน ตอนนี้แดดเริ่มล้วงผมแล้ว จับตาดูทุ่นให้ดีนะครับ แล้ว แล้ว ปลากำลังเข้าเลย ต้องใจเย็น ใจร้อนไม่ได้ สวนกลับผมต้องจังหวะสวนกลับนะ ดึงพุทธผมสวนเลยนะ เอาสิ อย่าดึงตอไม้นะ เดี๋ยวเนี่ยผมใช้สาย PE 2นะ ไม่สาย N ธรรมดานะสาย N ธรรมดาขาดหมดแล้ว ลองดู ต้องใจเย็นๆผม เดี๋ยวผมมันลองตวัดขึ้นนะยกขึ้นนะมันมีติดป่ะ โอ้โหติดไม้จริงด้วย ติดปลาติดไม้ เดี๋ยวจะลองดู ล้างมือเดี๋ยวเราต้องล้างมือที มันเหม็น ไอ้เหม็นเหม็นปลาเข้าดี เรียกมันนะดิดเรียกมัน เดี๋ยวดู ตอนนี้ผมร้อนเลยเนี่ย แดดล้วง แดดมันมีมือเหรอล้วงมาแล้วเนี่ย เดี๋ยวดูผมขึ้นอีกตัวนะ ไม่ได้กะอะไรได้ปลามากมายหรอกแค่ลองเหยื่อสิ เห็นว่า มีขายผมก็เลยซื้อมาลองตกดู มันก็ได้ วิธีโบราณ เรียกปลากดปลากดมาปลากดมา มาดิครับมาดิครับ ดู จะมาหรือเปล่าหรือว่ามันจะไป มาครับนั่นมาแล้ว เสร็จแล้ว ดูกัน เมื่อกี้มันได้ตัวใหญ่ติดแน่นอน ไม่ติดครับ ติดซะงั้น ซะงั้นซะงั้นซะงั้นตอนเดิมนะครับผมปลากด มันกิน ไป ชุดใหญ่ไปหมอชิด เรียกมัน มา เรียกปลากด ให้มันเข้ามา เดี๋ยวผม เงียบแล้ว โอ้โห เล่นกูแล้วโอ้โหติดไม้ครับ ว่าทำไมมันนิ่งๆมันลากไปหาไม้ กอเนี่ย เรียกปลาก่อน เห็นไหม ท่านชมดูปลาวิ่งตามเลยไหม ปลาวิ่งตามหา ไม้ที่ผม กระทบกับน้ำที่ผมสลัดมาดิครับมาดิครับ สู้กันหน่อย โอ้โหไม่ติดเก็บติดตาผม ไม่รู้เลยผม เจ็ดเทพโจรสลัด ลูฟี่ หมวกฟางครับผม พาม เสียง ผมไม่ได้เอาตากล้องมาด้วยนะ ตากล้องผมอยู่บ้านเขาติดงานอยู่ ผมเลยมาคนเดียวดีกว่า คนเดียวเฟี้ยวกว่าเยอะ จะได้กินแล้วนะ ล้างมือ มันก็กิน ผมดังน้ำ น้ำมันก็กิน โอ้โห มาสิครับมา เรียกมาได้ไหม ตัวใหญ่ๆปรากฏตัวใหญ่มาก่อน มันเป็นไรเอ้ยมาแล้วมาแล้ว มาแล้ว ได้ลูกอุ้ยช่อนย่อย โอ้ท่านผู้ชม นี่ครับปลาช่อนครับนี่ โอ้เป็นยังไง very good ได้อยู่ช่อนครับ สวยงาม นี่ปลาช่อนปลาช่อนนี่ครับ อีกหนึ่งช่อน มันก็มาเต็ม ลองฟัง นั่นมาแล้วมาแล้วเห็นไหมท่านผู้ชมมาแล้วฟองอากาศขึ้นแล้วปลาช่อนแน่นอน มีฟองมีฟองตีทีปลาช่อนเข้านี่ ปรากฏได้ตัวเดียวครับตัวเล็กด้วย เดี๋ยวดูปลาช่อน ลองมาแป๊ว ลองลงมา เข้ามา มาลุยมาลุยมาลุย เข้ามาดิเข้ามาดิ เม็ดขึ้นนี่ใช่แน่นอนปลาช่อนนี่ ลองกิน เม็ด ท่านผู้ชมเห็นไหมเม็ด ขึ้นเม็ดขึ้นในปลาช่อนแน่นอน ปลาช่อนมันจะมีเม็ดเอาแล้วดู อีกทีนั่นไงโอ้ยไม่ผิดครับ ช่อนอีกแล้ว บอกแล้วปลาช่อนมาโอ้โห นี่ครับ ปลาช่อนครับไซส์จิ๋วครับนี่ ขังเข้าไปก่อน บอกแล้วมันเป็นปลาช่อน เชื่อผมล่ะมันมีเทคนิคง่ายๆก็เป็นจำนวนปลาที่ผมได้นะครับนี่เป็นปลาช่อน3ตัวครับ ปลากดเหลืองตัวเล็กตัวหนึ่งครับ แล้วก็ปลาซิวตัวนึงเดี๋ยวปลาซิวผมจะปล่อยนะ โอ้โหปลาช่อนโดดครับโดดแล้วปลาช่อนโดดโดดโดด โอ้ปลาช่อนโดดแล้ว เดี๋ยวปลาซิวผมจะเอาไปปล่อยอ่ะปล่อยลงไป นี่ครับปลาซิวปล่อยไปแล้ว4ตัวนี้พอแล้ว
โอเคครับคลิปนี้ก็มีอะไรมากมายครับอย่าลืม กดแชร์กดไลค์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ ในคลิปนี้มีประโยชน์ยังไง ชอบยังไงก็คอมเมนต์ กันมาได้เลยนะครับ จะให้ผมตกปลา แบบไหนได้บ้างใช้เหยื่ออะไรบอกผมมาได้เลยครับ โอเคครับผมบ๊ายบายครับ